สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีแฟนๆ แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอช่องนี้ครับ ช่องทีมงาน_ขอบตาดำ นะฮะ <coughs> ประเด็น ไม่มีประเด็นหรอกครับ สาระของคลิปนั่นแหละ บอสโจถึงกับต้องกุมขมับครับ เมื่อโพสต์ไปแบบนี้ครับ นี่ เอาผิดอัน เอาไหม ใช่แล้วพี่น้อง ปัก บอสโจแล้วได้โพสต์ครับ โพสต์รับสมัครครับ ข้อความที่ว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ย้ำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ใช่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครหมอลำนะครับ นักร้องชาย 2 ตำแหน่งครับ ผู้หญิงนะครับ 2 ตำแหน่ง อย่างละ 2 ตำแหน่งนะครับ อายุประมาณ 15 เอ้ย 16 ถึง 35 ปีนะครับ บ่มีรางวัลนะครับ ไม่มีรางวัลนะครับ แต่มีเวทีให้ท่านยืน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างชื่อเสียงให้คุณ วงเล็บครับ สิมีคนมาสมัครบ่น้อ ไผสนใจทักด่วน เฟซหนุ่มโจครับ ยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มันก็เฟซบุ๊กส่วนตัวเรานะครับ แล้วก็เฟซครูไก่เพชรบ้านแพงครับ นายคำฮู้ครับ กิติทองวานิชครับ <coughs> ครูไก่ ครูปอนะ ครูเอนะครับ คือหลังจากโพสต์ไปบ่ถึง 5 นาทีครับ ผมก็นั่งอยู่นำลาวล่ะ โอ้ย กุมขมับเลย เพราะว่ากุมขมับแบบ เอ้า บอสเป็นหยังกัน มันก็กุมขมับปวดหัวสมองหรือจังใด ข้อความแชทแทบแตกนะครับ กล้าบอกได้เลยคือ โอ้โห เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ แต่ที่สำคัญลาวบอกว่าบ่มีรางวัลให้เด้อ แต่ว่ามีเวทีให้ยืนนะครับ เพื่อที่จะสร้างอาชีพ สร้างรายได้นะครับ ต่อยอดความฝันของเจ้าของนะครับ ผมก็ฟังนำลาวอยู่นะครับ คลิปหลายๆ คนครับ ที่เพิ่นส่งมาหา ส่งมาให้ฟัง ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วก็มีครับ เราทันได้อ่านเพราะว่าข้อความมันหลาย พอเราอันนี้ปุ๊บ เพิ่นก็ส่งมาย้ำ ส่งมาคือกับศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย มันก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ส่งไปส่งไป พ่อโจบ่ได้ตอบจักเทื่อนะครับ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่กรรมะ เขาเอิ้นนะครับ แล้วแต่จังหวะลาวสิเปิดอ่าน ถ้าพอลาวเปิดอ่านนี่ก็ถือว่า ถ้าไผอยากมาสานฝัน อยากมาอยู่นำก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กัน แม่นบ่ล่ะนะครับ เพื่อลาวเปิดอ่าน ถ้าพอลาวบ่ได้เปิดอ่าน คนอื่นส่งมา มันก็ดัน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  โอ้ย ผมเห็นแล้ว ลาวให้เบิ่ง โอ้ย เยอะมากครับ สิเป็นร้อยแล้วนะครับ ลาวเปิดฟังมันเสียงแต่ละคน โอ้โห ยอมรับนะครับ มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อยู่เด้นะครับ สำหรับผมนะ อันนี้ก็คือแค่ความคิดส่วนตัวว่า มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อีกอย่างหนึ่งว่า โอ้โห นะครับ มันก็สิมีอีหยังอยู่ดอกนะครับ สิเฮ็ดให้ผู้เพิ่นอยากสิแล่นตามหาความฝันเจ้าของนี่คือศิลปินเนี่ยนะครับ เขาเล็งหาบอสโจบ่แม่นน้อยนะครับ ทั้งนี้ลาวก็บอกเห็นบ่ครับ บ่มีรางวัลให้เด้อ นะครับ แต่ว่ามีเวทีให้ยืน นี่นะครับ นี่ครับ แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆ แหละ สำหรับผมเนาะ ผมก็มองแค่ผมนะครับ ผู้อื่นอาจจะไม่ได้มองเหมือนกันก็ไม่ได้ว่าอะไร หนึ่งนะครับ เรามีโซเชียล เราเป็นโซเชียลนะครับ แล้วก็หลายๆ ผลงานนะครับ ที่มันเห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับ ว่าเราใช้โซเชียลให้ลูกทีมเรานะครับ ใช้มันสมองเฮ็ดให้หลายคนหลายท่านเนี่ย มีรายได้หล่อเลี้ยง มีเงินหล่อเลี้ยงนะครับ มีมาลัย มีรางวัลน้ำใจจากพ่อๆ แม่ๆ FC มีแสงสาดส่องมานะครับ มีเวทีให้ยืน ชัดเจน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มันก็ปฏิเสธบ่ได้เด้ ก็คือเหมือนหลายๆ คนหลายๆ ท่านที่สมัครเข้ามาหาเราตอนนี้ครับ มีของในตัวเองทั้งนั้นครับ มีดีในตัวเองทั้งนั้นนะครับ แต่ทำยังไง ของที่มีในตัวเอง สิ่งที่ตัวเองมีดีๆ เนี่ย คนจั่งสิเห็น เขาก็เลยเล็งมาหาบอสโจไงครับ เลยเล็งมาหาบอสโจ เล็งมาหาพ่อโจบัดนี้แหละนะครับ เพราะผลงานมันเป็นที่ประจักษ์เด้ ว่าลาวใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ได้ เฮ็ดให้หลายคนหลายท่านนะครับ ไปยืนบนจุดที่เจ้าของอยากจะยืน มีรายได้ไปหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ เอาง่ายๆ ผมก็ว่ามันมียูทูบสู่ช่องพุ้นล่ะครับ ที่เป็นของตัวเองเนี่ย ลำเพลินออฟฟิเชียลนี่ลงท้ายเนี่ย มียูทูบเป็นของเจ้าของพุ้นนะ พูดจา มี สิ่งดีๆ นะครับ หลายๆ นะครับ เข้ามา บ่แม่นแค่ตัวเจ้าของเนาะ มันก็ไหลไปหาครอบครัวเจ้าของนะครับ มันบ่แม่นแค่นั้นนะครับ มันบ่แม่นแค่ว่าสิมายืนร้องเพลงแล้วก็เป็นนักร้อง เป็นศิลปิน มีรายได้แค่ค่าตอบแทนจากต้นสังกัด มันมีอย่างอื่นนะครับ มาหล่อเลี้ยงหลายครับ พี่น้อง ผมบอกได้เลยหลายนะครับ ผมอยู่นี่ ผมเห็น ผมอ่านออกเบิดนะครับ ผมเบิ่งอยู่นะครับ หลายละ ศิลปินหลายๆ คนหลายๆ ท่านนะครับ กะเฉพาะผู้ที่เพิ่นเห็นเด้ ผู้ที่เพิ่นเห็นคุณค่าในจุดนี้ บางคนเพิ่นบ่เห็นคุณค่าในจุดนี้ เพิ่นก็ผ่าน หรือมันก็อาจจะบ่ตอบโจทย์เพิ่นนะครับ ไม่ตอบโจทย์ศิลปิน ไม่ตอบโจทย์ผู้ที่เพิ่นต้องการสิมาตั้งแต่ทีแรก เพิ่นก็อาจสิบ่ได้คิดแนวนี้ก็ได้ครับ มันต่างคนต่างความคิดเนาะ ชีวิตต่างกันนะครับ เกิดมาโลกใบเดียวกันแท้ๆ ก็ยังคิดบ่คือกัน ฝาแฝดก็ยังคิดบ่คือกันแม่นบ่นะครับ คือกันกับนักกีฬาแหละ นักวิ่งกรีฑานี่แหละ คนละทีมกัน จุดสตาร์ทจุดเดียวกัน เส้นชัยอยู่ที่ที่เดียวกัน ทำไมเข้าเส้นชัยไม่ถึง ไม่พร้อมกัน ทำไมออกจากจุดสตาร์ทไม่พร้อมกัน มันอยู่ที่ความคิดคนนะครับ มันอยู่ที่ mindset ทัศนคตินะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ของตัวเองนะครับ ทัศนคติต่อองค์กร ต่อเพื่อนร่วมงาน โอ้ย มีส่วนหลายนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ โอเคพี่น้องครับ กะถ้าเบิ่งนะครับ เพิ่นสิได้ผู้ใดเข้ามาร่วมนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เวทีทรงเกียรติยิ่งใหญ่อลังการนะครับ สำหรับเฮาแฟนๆ นะครับ สองคนนะครับ ผู้หญิงหนึ่ง ผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิงสอง ผู้ชายสองนะครับ อยากให้ได้คนดีๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็พร้อมจะอุ้มชูสนับสนุนผู้ที่รักองค์กรนะครับ ผู้ที่เป็นคนดีอะ ในสายตา FC ซุมื้อนี้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ถือว่ามีวิจารณญาณ มี เขาเอิ้นว่าวุฒิภาวะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มากพอนะครับ มีวิจารณญาณดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมและก็รับฟังนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง ทีมงาน_ขอบตาดำ นะครับ ว่างๆ มาเว้าจากัน มีเรื่องประเด็นใดที่แบบน่าสนใจนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสน่าสนใจนะครับ สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังกัน ในฐานะที่อยู่ในจุดนี้เนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ